ช้าๆโกโก้แม็กผักกูด โอ้นกอยู่สีเขียวๆตัวเล็กๆอ่ะ
เนี่ย
อันนั้นแหละนก ไป ดอกไม้อีกแล้วเจอดอกไม้ป่าอีกแล้วสีม่วง อ่าสีม่วงสีขาวมี
い、いっぱい。
อ่าอีกไป ดอกไม้ป่า มาบนป่าสูงก็มี ดอกฟุกิจ้ากำลังออก ฟุกิตอนนี้มันเป็นใบแล้วอยู่บนนี้มันหนาวเนาะมันก็เลย
これこれ。
มันก็เลยยังไม่
これ。
ยังไม่เป็นดอก
これこれ。
เก็บเลยลูกเก็บเลยโอ้ยฟุกิเต็มเลยค่ะ
美味しいだね。どうやって取るの？
นั่นแหละดึงเอาดึงเอานั่นแหละลูกเออทดเตะทดเตะ เออ ไหนเจ้าพวกนั้นมันกำลังออก นะ
ね。
งามงามงามเยอะเลยค่ะ
これは取る？
เยอะเลย อืมนี่เหรอ หิมะมันละลาย โอ้ มาก็ช่างเขาให้ ป่าฟุกิจ้าพี่น้องจ๋า ข้างบนนี่มีแต่หยุกฟุกิ เราจะพามาเก็บอืมอืม อืม อุ้ยอ่อนๆเลยจ้า
なんだこれ。
นั่นนี่ นก โอ้ยอยู่จังเด็กแกะ เยอะเลย
うん。
อยู่เยอะเลยอยู่
ゆうちゃんが見てる。
เก็บเลยลูก เตะลูกบ่เก็บแล้วลูกก็ได้
虫、虫、い、む、カエル。
อืมดูสิระวังรถเนอะ สังเกตได้แต่ เบิ้งรถน้ำแน่ลูก
うん。
อืม ดอกใหญ่มากค่ะ เกดอกใหญ่มาก อืม โอ้ได้แล้ว โอเคอยู่ปิดเลย โอ้ มึงต้องเอากรรไกรมาแล้วนี่ อย่ามาอุโดจ้า นี่เห็นไหม โอ้ย ขุดขุดต้องขุดเอาอ่อนๆนะคะ นี่
โอ
ได้ได้แล้ว
้
โอเค ปิดได้ อืม กำลังเริ่มออก นี่ยอดอ่อนๆเลยค่ะผักอุโด ยอดใหญ่มาก อวบ สุดยอด โอเค สวย เนี่ย ยอดใหญ่ๆทั้งนั้นเลย อวบๆทั้งนั้นเลย โอ้ยน่ะ
オッケー。
ดินเหนียว เออ <laughs> โอ้น่ะยอดกำลังออก ใหญ่ๆ ต้องขุด คือหน่อไม้นี่แหละ โอ้ใหญ่มากเลย
うん。
นี่
おー。
โอ้ยไปละสู นี่แต่อุโดนะเนี่ย นี่ก็ต้นลำของมันที่ตายแล้ว เนี่ยต้นสูงขนาดนี้ อืม เออ วันนี้ได้อุโด อืม กำลัง ออก มันจะดูดินเหนียว โอ้
<laughs>
ตัดยากเลยนะ <laughs> มันหน่อไม้เดี๋ยวเอาไปเทมปุระจ้ะ อีเหรอ
オッケー。
ดอกงามๆกระปุกจ้ะ ออกใหม่ๆอืม หักหักเอาไปแกงจ้ะ ไปแกงส้ม แกงส้มผักกูด กำลัง วันนี้ได้หลายผักเลยค่ะ ได้ผักเต็มเลย นี่กำลังออก อืม ปลานี่สุดยอดจ้ะ กำลังขึ้นแตกออกไหม หลายคักจ้ะ ออกใหม่ๆเลย โอ้ยสะอ่อนปูอีปีอยู่ กูดอ่อนๆ อ้ายออกใหม่จะออกใหม่ ก่อนนี่ เฮ้ยสะใจเลยค่ะ นี่สุดยอดเลยค่ะ งามแฮง เออ ได้หลายแล้วค่ะได้ทั้งผัก ได้หลายผักเลยค่ะมันนี่ ผักกูด อืม สะออนผักค่ะ โอ้เกิดเป็นป่าเลย กำลังออกปุยปีอยู่ นี่ก็งาม อืม อืม กำลังปรุงใหม่ๆ ขึ้นจากต่อเลยค่ะ หลายค่ะ อ่า งามแห้งค่ะงามแห้ง นี่ก็เป็นอุโดที่เฮาเก็บมาจ้ะ เดี๋ยววันนี้นะจะพาทำเมนูข้าวอุโด ยามาอุโดจ้ะ ใหญ่มาก จะทำ เมนูข้าวอุโด ข้าวอุโด ยามา ใส่เนื้อไก่ ก็ใส่อุโด แล้วก็หุงข้าวจ้ะเครื่องปรุงก็จะเป็นดัชชิ แล้วก็อะไรอยู่คอมโบ คอมโบดัชชิ แล้วก็โชยุ ใส่น้ำประมาณหนึ่งร้อย มิลลิลิตรนะคะแล้วก็ ข้าวหนึ่ง หนึ่งกระปุกหนึ่งถ้วยไก่เอาอุโดที่เราเก็บมาหั่นเป็นชิ้นอย่างนี้แล้วก็ เอาใส่รวมกันนี่ผักอุโดยามะอุโด ที่เหลือก็จะมาทำเทมปุระจ้า ทำหอมผักกูดด้วย ผักกูดก็ผักอัน หญ้าหางม้านำจ้ะ เทมปุระ ผักป่าที่เราเก็บมาเนาะ นี่ก็จะเป็นผัก ผักกูด แรกของปี อุโดะ นั่นก็จะเอาสามอย่างที่นัดเก็บมามื้อนี้จะเฮ็ดเทมปุระจ้ะ ก็จะมีผักกูด แล้วก็ผักอุโดะ แล้วก็หญ้าหางม้าจ้ะหญ้าหางม้านี่ แล้วก็จะทำเทมปุระกันจ้า น้ำมันเริ่มร้อนแล้วค่ะ ใส่ผักกูดลงไป เสร็จแล้วค่ะ ผักที่เราทอด อันนี้ก็จะเป็นผักกูด เอามาเทมปุระ ชุบแป้งทอด ส่วนนี้ก็จะเป็นหญ้าหางม้าจ้ะ หญ้าหางม้าเอามาเทมปุระ ก็ ยามาอุโดะ ยามาอุโดะก็มาทอด ไอ้หญ้าหางม้าจ้ะ เอามาจิ้ม จะเป็นอุโดะ ยามาอุโดะจ้ะ ชิ้นใหญ่เนี่ยเด้อ <laughs> แม่ขี้เกียจหั่น